สบายดีพวยพีพ่น้องเนาะการยินดีตอนหับสุซองเบาอ้วนอีสิบเก้าเส้นเคยพวยพี่น้องก็ซึ่งว่าเมื่อนี่เบาอ้วนก็ได้น้ำเอาเข่าซานเนาะไปมอแผลกับน้องชายเทียนคือเก่าพวยพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเมื่อน,นั้นเบาอ้วนก็ได้เอาเที่าเป็นเสาเือนเนาะไปไห้ทั้งน้องชายเทียเพื่อนก็ที่ว่าเงินพุญงาเจบุญเพื่อน,นั้นก็ได้ฝากมาเป็นจนา 1, 000, 000ํานวนหนึ่งหมื่นบาทเนาะก็คือเบาอ้วนก็ได้ซื้อสไไสเสาไปให้น้องชายเทียนเก่าต้น ก็จะมุดอยู 8, 1, ่เก่าพันบาทเนาะก็ย hmm, ังเหลือนหนึ่งพันบาทหลังจากจะวันยังเหลือนหนึ่งพันบาทแล้วบ้าอ่อนก็จะได้น้ำเอาเงินจํานวนนั้นเนาะไปซื้อเข่าซื้อเข่าซานไปแหงนสายเทียเนาะบ้าอ่อนก็จะได้แบงซื้อเนาะแบงซื้อเข่าก็ประมาณสามสิบปลายกิโลเนี่ยเนาะสามสิบชี้สามพันห้ากิโลนเลยพี่น้องแล้วก็บ้าอ่อนก็จะเก็บไรมันมุดประมาณสามแสนกิให้พี่น้องเนาะก็คือหนึ่งพันบาทนี่ แหลกเงินเล่าก็จะได้ชิเซนาชิพันกิฟฉะนั้นบ้าอวนก็จะได้ซื้อเขานี่จํานวนเงินนี่สามเซนกิฟเนาะซื้อเขาเนะก่ยังเรือหนึ่งเซนหาชิพันกิฟบ้าอวนก็จะได้หมอบไปกัดวุงสายเทียนเนาะเผื่อที่จะนําเหืองเงินจํานวนนั้นนั้นไปจ้างคนท่วาจะมาหามเสาขึ้นไปไว้บนท่วาเ่อนของ,งสายเทียนเนาะที่วาเมื่อนั้นเ่าได้อไปก็จะบบ่อเลย พอ,อเทือนนะเพราะว่าทางขึ้นบ่ได้เนาะก็โอเคไ่เป็ไปนไรเนอะส่วนว่าลาเลียดจะเป็นไม่ได้นะเนาะก็ไปติดตามส้มพร,ร้อมกันเลยเดี๋ยวเนี่ยบ่าอ่อนกับนองคิ้กกเลียวก่อนจะได้ออกเดินทางไ่อนถึงนองเนาะ อันนี้กเดนทาหอดเธอกันน้องสาเทียเป็นเทียม้อยเนาะีานนสบายดีดยสบายดีสบายดีเออเอเสานีคนเอามาามือไหน่ออเอาลกตส้อหรืตอนแรกน่ะน้องสายบอก แล้อกพี่น้องมาหามซอยน้องน้องนี่ก็คือเสาเงินเนาะเพิ่นก็จะได้ที่ว่าเอาขึ้นมาไว้เหมือนที่ว่าเคเบิลกับเพิ่นเนาะก็คือที่แรกเำามาสสงกับจะยุคพุ่นเดี๋พี่น้องเนาะจะยุคไต่พื่นเนาะจะยุคไต่ไก่หาพลาเพื่นเนาะเพราะว่ารถเทาขึ้นมาบ่ได้เอาขืเลยว่างหันเนาะว่างหันจักว่างหันลองใช้เทียบกันก่อนเลยะพี่น้องเนาะพี่น้องเพิ่นจะได้มากเอาขื่นมาไว้นี่เนาะ สบายดีรู bye. Bye ้หน่อสบายดีสบายดีเนาะก็คือนอน้องใายเท่านาะที่ว่าอเด็กเข้ามาหนองมือนีดตื้มอีกก็เนาะเพราะว่าก่อนมืดอันเนาะที่ว่าฮักกระด้มาสงเสาเนาะก็คือเพิ่นก็ได้ยฝากเงินมาเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมือนบาทเนาะล่าอ้กระด้ซื้อเสานี่ตจนมาพันบาทมืดไปยุบกลับพันบาทเนาะ แล้วก็ที่ว่าเงินงเหลือ1,000บาทเนาะยังเหลือ1,000บาทเป็นเงินกิฟต์ก็ชี้เซนหาชิพันกิฟต์เนะาะราเมนี้ไอ้ก็ได้ซื้อเป็นที่ว่าเป็นเขาเนาะไอา้ก็ได้ซื้อเขาจำนวนเงิน3ามเซนกิฟต์เนาะซื้อเขาแล้วก็อนั่งเงินนี้เซน,น,นหาเซนหาชิพันกิฟต์เนาะก็ คือที so water, water, ่แรกเนาะเสาขั rock, ้นเนี่ยเขาเจ้าเขาจะได้ตามมาไว้เ่อแคมทางเพื่อนเพราะว่าเขาจะเอาขึ้นมาไว้เทิงบ่ได้รถเขาขึ้นบ่ได้พี่น้องเนาะกตพอดีหลังจากที่ว่าหลังจักที่ว่าเขาไปเอาลงไว้แค้มท่านอนน้องสาเทียบเป็นกอได้ไปหาพี่น้องเลยว่าเส้าบาทนะเนาะมายกเสาเนี่ยมาไว้ยู่ที่ขั้นของสายเทียเนาะราษนะกับมณีเบ่าวันก็ได้แดง เด้งเงินซื้อเข่าเด้แล้วก็เงินจำนวนที่เหลือนั่นบ่าวหวานก็จะได้มอบไปกับทางสายเทียนนอกพี่น้องเนาะนี่เนาะกางหนึ่งเสนหาชิปพันกิฟที่น้นนนอง เสียนหาชิพันกิฟจะมอบไปกับองค์ชายเทียเนาะกคือเนาะหลังจากที่ว่าเขาไม่เราดีใจบ่เขาดีใจดีใจบ่เนาะดีใจบ่ดีใจดีใจดีใจเราครอบใจพ่ญาย่จีบุญพ่อเนาะครอบใจขอบใจครอบใจงามงามครอบใจครอบใจบุญละคอบใจใจบุญใจบุญพ่นญายาจีบุญเนาะดีใจเนาะ เรืเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็สาวขือนก็ได้แล้วเอี่ยมอจะได้เฮือนมาแล้วทีวีก็สวยพอเนอะม่ต้องดื้อเนะเอาน้องเอ่อเอาน้องอยู่เฮือนให้พ่อให้แม่เป็นทีวีกเด้ออันนี้มอ่เอาผมก่นยาวได้หน่อยคือไปตัดผมเลยผมก่นยาวเลยดเนี่มีแซม้อมันอาจะไปตัดผมเลยเนอะมีเสื้อมาให้มะวันนั้นตัวนี้ปวยผมยาวเลมีแซมกับบมมี มิเสีมก็ว่าไวห้มันไปให้เรียกมปพุ่นอะไรให้มิเสมหห้อืมมิเสีหมใหนอกเออมาเลยตัดผมอีกครั้าอืมมืนเคแล้วคือไออันนีะเป็นยางเป็นอะนมันมักตัดเอว่าพันเนนมี๊อ๋อผมยาวเลยคีดน้องไหมบาเลยทัดผมเลยเน่องเดี๋นี้บาวันก็แซ่น้องที่นี่เนีขนมปียาคนนุะมใบใหญคนหเองน้มงยายเห้กับนี้ มย่านี้เลยนีเอข่ลี่นนี่นนไหมันต้องหเลใหายบริกินขนมเลยขอบใจอยู่ทั่นี่อมันนีมาขนมอยู่นี่มาขอบใจอยู่นี่ขอบใจ ทับใจทับใจเน่แท้โอ้ทักใจน้องคลินเน้่ยกระเเนาะมันเนียกกอด้มาทำผลิตกิจนี่ยกับผุญญาจีบุญพ้นเนาะก็คือที่จริงเราเนาะผุญญาจีบุญพ้นกว่ามาก่อเศรี่เนี่ยแหละแต่ว่าเรือเนาะ เรือลาที่ว่าบาวันได้ซื้อเขาไม,าาาม่ให้เนาะก็เพราะว่าก็บพูนยที่พูดเมื่อก่อนว่าเเด็บพวกมาว่าให้ซื้อเขา,าให้ซื้อเขาไม่้น้องชายเนาะแต่ว่าเงินนั้นเนรือเนาะเรือไล่ก็อนเกิดว่าน้องชายเที่ยนเนาะก็จะช่วงนี้ก่อเป็นจะเป็นฤดูฝนแน่นเมื่อก่อนยุ่งากราการไปชงเบี้ยเงินที่จะมาซื้อเขากินเนาะอา้<ง>ก่อเลยนำเงินที่ว่าเราอือนี่ไปซื้อเขาให้กับน้องเนาะใช่จ้ะนะ จริงๆคนนี้จะบุญมากกว่าเพราะได้บล็อกไอ้ไอว่าให้ไปซื้อเข่าซื้อนั่นเนอะคนนฟังไม่ซื้อเสานี่ซื้อๆเนาะแต่บ่าวอันนี่ก็ทั้งไอ้นี่ก็ได้ไปซื้อเสาเนี่ยจะเลือเนาะเลือก็คือที่เห็นได้ซื้อสารไม่น้องจากเจะไม่รอจะให้น้องนี่ขอบโมกขอบใจคนน่าติบุญคนนี้โอ้สบายดีเขาขอบอมกขอบใจนานทานเป็นให้ใจบุญที่มีการสนับสนุนให้คอยอ่า ขอบใจได้เลยคือน้องไปพี่น้องเนาะน้องชายเทียทั้งครอบครัวมันก็ดีใจลายเนาะที่ว่าก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนก็ได้ให้การช่วยเหลือครอบครัวของเพคนมาตลอดเนาะเพราไม่เปน้องเนาะก็คือจบของท่านผู้ญ่าจะบุญผู้นี้ก็คือทางแม่ลินดาเนาะของคนก็ยุตทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์คนอเมริกันเป็น้องเนาะเพคนก็ให้การช่วยเหลือครอบครัวของน้องชายเทียมาตลอดเนาะจน กว่าดเทวานอะก็คือเสาเงินก็เป็นเทวาเพื่อนนั่นส่วนเหลือมาก้อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราเพื่อนก็นสิคอยเรือดึทุนเนาะอกหาทุนจะมาช่วยสร้างบ้านในกัำลังใช้เทียวให้มันจนแล้วน,น้องเพื่อนพี่น้องเนาะกโอเคเพื่อนเพื่อน้องสำหรับคลิปนี้เบ้าอ่อนก็นสิได้น้ำพาทานผูชุ่มนี่ครับชมไปสัมมี่ก้อนน้นนอเพื่อนพี่น้องเนาะล้วเอาไว้มือนหน่าหลักพาก่ามีการช่วยเหลือครอบครัวของใช้เทียเนาะเบ้าอ่อนคือิได้ เข้ามาอปีเตสเดวาม่ายปใแห่งน้อยส้มใ้เห็นน้ำกันคลิปนี้เพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เวันวันขอเสด็จขอราทธรรผสมไปซ้ำนี่เนาะเราเคยพบกันไหมในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบแฝงเลยยุไสเทากับคอยที่ตามมาส้มและแห่กันรัอนใจกันต่อไปเอนนีเราสิ่งที่คาดบ่าจะกิดคือปุญญาติบุญที่เพื้นอุปถัมภ์ ึ้นมาในครั้งนี้เนาะว่าวันก่อนที่คอพ่อใช้เพื่อนจงอยู่ดีมีแห้งป่าชะจักโลกไผ่ไข่เจ็๊ยบนอนนอนรับขอได้หมือนนอนตื้นขอแดงเสียนสิงค์ตะทานในมาในวันนี้ขอกลับไปหาตะทานท่านพระธาตุนรสานคุเนาะไปพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เบาอ้วนกับครอบครัวน้องซ่เทียอ๋อต่องอัลลาดทานผู้ชมไปซ้ำนี่เราค่อยพูดกันไหมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องสบายดีไหมบ๊ายบายไหมบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย